นะครับขออนุญาตตอบแทนแม่น้องนะครับ คือเหตุที่เลื่อนเพราะว่าตรวจร่างคำพิพากษายังไม่แล้วเสร็จนะครับคือหมายความว่าเป็นกระบวนการปกติของในในชั้นศาลนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกนะครับ เพียงแต่ว่าการตรวจร่างยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจึงเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาครับ
ในมุมของทนายครับการเลื่อนครั้งนี้มันส่งผลกระทบอะไรกับ
ไม่มีครับ เป็นกระบวนการปกติครับ
เลื่อนอีกอีกไหมมันมีเลื่อนได้กี่ครั้งคะ
คือจริงๆอ่ะอ่าอันนั้นตอบไม่ได้ว่าเลื่อนได้กี่ครั้ง ซึ่งแล้วแต่ว่าเป็นดุลพินิจในการขั้นตอนการทำงานของผู้พิพากษาท่านนะครับอ่าแต่ว่าคาดว่า ครั้งหน้าก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับ
ยี่สิบธันวาปลายปี
ยี่สิบธันวาใช่ครับน่าคือเอ่อก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องเลื่อนอีกนะครับถามเพราะว่าอ่าที่บอกว่าจะมีผลกระทบอะไรไหมก็ไม่มีผลกระทบ เพราะว่ากระบวนการในการสืบพยานเนี่ยมันได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ
ถามแม่ชมพู่ค่ะผลกระทบทางจิตใจมีไหมคะเกี่ยวกับการที่ต้องเลื่อนแบบนี้หลังจากที่เรารอคอยมานานวันนี้ค่ะ
ก็มีผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็เข้าใจศาลค่ะเข้าใจกระบวนการยุติธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็ท่านก็มีเหตุผลที่สมควรค่ะ เราเคารพตรงนี้แล้ว
ค่ะ เมื่อกี้ได้เจอกันกับทางฝั่งภาคลุงพลได้มีการพูดคุยกันไหมคะหรือมีการทักทายอะไรกันไหมคะ
ไม่มีค่ะ
วันนี้สิ่งที่คุณแม่อยากสื่อถึงประชาชนที่ติดตามข่าวนี้ค่ะที่รอคอยมานานคุณแม่อยากบอกอะไรกับสังคมแล้วก็หลายคนจะยังคาใจเกี่ยวกับประเด็น ที่มีการกล่าวถึงว่าน้องอาจจะเดินไปเสียชีวิตเองได้
เอ่อเอาไหนก่อนดี
อ่ะแม่อยากพูดอะไรถึงสังคม
แม่มองว่าคดีของน้องชมพู่เป็นคดีที่ สังคมให้ความสนใจมากแล้วเป็นคดีที่มียูทูบเบอร์อยู่ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นทุกความเคลื่อนไหวทางคดีหรือว่าทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ช่างจะมีการถูกนำเสนออยู่ตลอดเวลา แล้วบางอย่าง ก็ มันไม่ใช่จะถูกเสมอไปแต่ถูกนำเสนอด้วยความเลือกฝั่งของยูทูบเบอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้คนในสังคมก็ไขว้เขวไปมากบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องจริง ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละช่องจะนำเสนอในมุมไหนของตัวละครที่ตัวเองไปถ่ายทอดอะค่ะ
คุณแม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่เสียแต่ถูกกระทำ
รู้สึกค่ะ เอ่อเท่าที่ตั้งแต่เริ่มคดีของน้องชมพู่มา ครอบครัวเราเหมือนถูกมองว่าใส่ร้ายจำเลยมาตลอด แต่ถ้าทุกคนได้มองและติดตามจริงๆแล้วหลายครั้งที่ฝั่งนู้นเขาก็ได้พาดพิงเรา เราก็ยังไม่ได้ตอบโต้อะไร จากประโยคที่แม่ว่าสงสัย ทำให้เรากลายเป็นจำเลยสังคมทั้งๆที่ เราเป็นผู้สูญเสียถูกประณามต่างๆมาตลอดค่ะ
ประเด็นที่มีการกล่าวถึงว่า สุนัขที่เลี้ยงอะค่ะอาจจะเป็นตัวนำพาน้องเป็นเหตุให้น้องไป ถึงขั้นเสียชีวิตตรงนี้คุณแม่ในฐานะที่สัมผัส ทุกอย่าง มองยังไง
ถ้าให้แม่ตอบก็คือเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่บ้านเลี้ยงสุนัขมันเป็นสุนัขพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองธรรมดาที่เราเลี้ยงแบบปล่อย เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะให้เป็นเพื่อนของลูกแต่เราเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเอ่อกินเศษอาหารบ้างหรือว่าเป็นเพื่อนไปไร่ไปสวนต่างๆบ้างแต่เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะให้เป็นเพื่อนลูกแบบเหมือนหมาเอ่อเหมือนสุนัขที่เราเลี้ยงไว้ เอ่อในบ้านแบบเป็นเพื่อน มันคนละแบบกันค่ะ
ที่ผ่านมาเคยมีไหมคะที่สุนัขตัวนี้จะพาน้องวิ่งออกนอกบ้านแล้วน้องวิ่งตามพฤติกรรมอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
ก็เท่าที่เท่าที่อยู่กับชมพู่ด้วยความที่ว่าเขายังเป็นเด็กเล็กแม่ก็ไม่ได้ให้ไปเอ่อเกือบขั้วกับสุนัขที่เป็นทางทางแบบว่าเรา เราปล่อยให้มันวิ่งไปไหนก็ตามมันอยากไปกินอะไรมาอยากจะสกปรกอยากจะอะไรตรงไหนก็ได้ด้วยความที่ว่าเรามีลูกเล็กเราก็ไม่ได้ปล่อยให้เล่นกับสุนัขขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าด้วยนิสัยของน้องถ้าจะออกนอกสายตาเขาจะหันหันมองเราตลอดแล้วก็เรียกให้ตามไป
มีในส่วนของขออนุญาตเอ่ยถึงมีในส่วนของลุงพลกับป้าแตนเขายืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้
ก็ตามสิทธิ์ของเขาค่ะเขามีสิทธิ์ยืนยัน
อืม ในความอัดอั้นตันใจตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
เท่าที่เอ่อ ได้ผ่านกระบวนการสืบพยานมาทั้งหมดอะค่ะ ถ้าพูดถึงความอัดอั้นตันใจ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่ตอบโต้กันทั้งสองฝั่งทั้งสองบ้านนะคะแม่เป็นแบบว่าด้วยระยะระยะเวลาที่มันนานเรามองเป็นเรื่องปกติก็ชินไปแล้วแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคดี ก็ผ่านกระบวนการสืบพยานมาเราก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับหลักฐานพยานต่างๆไม่ได้กังวลตรงนั้นค่ะ
แม่คะอย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะป้าแตนก็สื่อสารบอกว่ามีคนใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็บอกว่าน้องชมพู่รู้อยู่แล้วว่าลุงกับป้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะคุณแม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์นี้
ยังไม่ได้เห็นค่ะแต่ถ้ามองว่าถ้าถ้าป้าเขาจะบอกว่าน้องชมพู่รู้อยู่แล้ว แม่ก็ไม่รู้อะค่ะเพราะน้องคนเดียวที่ตอบได้
แม่คะเมื่อวานทนายฝ่ายลุงพลเขาบอกว่าเขาสามารถเหมือนหักล้างพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างได้ในการสืบพยานอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่ามันไม่พบ ดี เอ็น เอ ของลุงพลบริเวณที่มันเกี่ยวข้องกับกับกับศพเลยตรงนี้แม่มองยังไง
ไม่พบ ดี เอ็น เอ ลุงพลที่เอ่อเกี่ยวข้องกับบริเวณที่พบศพใช่ไหม
กับกับเกี่ยวกับทั้งเสื้อผ้าและแล้วก็ร่างของน้องอะไรต่างๆไม่พบดี
อืมเสื้อผ้าที่น้องใส่อะไรเงี้ยก็ไม่พบ ดี เอ็น เอลุงพล
เอ็น เอ
มันหักล้าง
ส่วนตัวแม่แม่ก็มองว่ามันเอ่อก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะพูดเพื่อที่จะให้กำลังใจลูกความแต่ถ้าแม่ถ้าถ้าในมุมมองของแม่ที่แม่ก็เป็นผู้สูญเสียนะคะแม่มองว่า เอ่อคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอำพรางนะก็จะมี เอ่อคนร้ายแล้วก็มีผู้ตาย ถ้า ดี เอ็น เอ ของผู้ร้ายไม่มาพัวพันกับผู้ตายก็ต้องมีหลักฐานอะไรที่เป็นของผู้ตายไปพัวพันกับคนร้าย แม่เชื่ออย่างนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะกังวลใจเพราะเราเห็นกระบวนการยุติธรรมของศาลมาแล้วทั้งหมด
หลักฐานอย่างเช่นพวกเส้นผมที่พบข้างศพน้องกับเส้นผมในรถเนี่ยแม่มองว่ามันจะเพียงพอไหมเพราะว่าส่วนทนายลุงพลเขามองว่ามันไม่เพียง
อันนี้ขอให้ทนายเป็นคนตอบดีกว่าถ้าถ้าเกี่ยวกับเรื่องคดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกของแม่แม่ค่อยตอบก็ได้
คุณแม่คะ คุณแม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าตัวลุงพลเองเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เป็นผู้กระทำผิดแน่ๆในมุมของผู้สูญเสียค่ะ มั่นใจใช่ไหม
ขอให้ทนายเป็นผู้ตอบแทนก็แล้วกันตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่รู้นะ
ทนายตอบได้ไหมคะ
ประเด็นประเด็นนะครับขอขออีกครั้งหนึ่ง
ประเด็นเส้นผมเส้นผม
คือคือจริงๆอะครับคดีนี้หนึ่งเรื่อง ดี เอ็น เอ นะครับมันมันไม่ได้มองที่จุดนั้นจุดเดียว ไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่อง
ค่ะ
ดี เอ็น เอ เรื่องทั่วไปนะครับอันนี้เป็นคดีทั่วไปไม่ใช่ว่าไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยแล้วจากคดีนั้นๆจะไม่สามารถตัดสินลงโทษจำเลยได้นะครับอันนี้โดยหลักทั่วไปก่อนเพราะมันต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบไปด้วยนะครับและคดีนี้ ขออนุญาตเท่าตอบเท่าที่ตอบได้นะครับเรื่องของเส้นผมมันไม่ใช่อย่างเดียว มันเป็นพยานอย่างอื่นที่ประกอบกันมาไม่ว่าจะเป็นพยานแวดล้อมพยานบุคคลที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงช่วงเวลานั้นๆนะครับพยานหลายปากที่เชื่อมโยงกันนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดจนมาสู่ ผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ของเส้นผมนะครับก็คือเรียนว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวคือจริงๆมันมีหลายเรื่องพยานหลักฐานหลายส่วนในนั้นนะครับซึ่งก็คงเปิดเผยไม่ได้ทั้งหมดเป็นแต่เพียงพูดให้ฟังภาพรวมว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือถ้านั้นถ้ามีเพียงแค่นั้นเขาคงไม่ฟ้องมานะครับ
มีการกล่าวอ้างถึงพยานหลักฐาน ดี เอ็น เอ ไม่พบที่เสื้อผ้าน้องชมพู่ที่ถูกวางไว้บนศพอยากจะถามแม่ชมพู่อะค่ะว่าปกติน้องเนี่ยถอดเสื้อผ้าเองเป็นหรือยัง
น้องยังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็น ยังคงฉี่รดกางเกงอยู่
แล้วทำไมวันนั้นสภาพกางเกงถูกมาถูกวางไว้เหมือนเหมือนวางไว้
อันนั้นเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ
แต่ยืนยันว่าน้องเนี่ยถอดเองถึงแม้แบบถึงขั้นร้อนที่สุดถึงหรือไม่ไหวแล้ว
เคยพยายามถอดแต่ก็ฉี่ราด ตลอด
อืม
เหมือนกำลังฝึก
แสดงว่าหลักฐานตรงนั้นแม่มองว่า เป็นการอำพรางไหมคะ
เอ่อ ไม่ขออธิบายตรงนี้แต่แม่จะตอบตรงที่ว่าลูกของแม่ยังไม่สามารถถอดเสื้อหรือกางเกงเองได้ค่ะ
เมื่อเมื่อคืนนี้ลุงพลก็ยังพูดอยู่ว่าช่วงวันช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยตัวเขาป้าแตนก็ยังอยู่กับคุณแม่ แม่น้องชมพู่ที่ไปเคยรังวัดไป จี พี เอส อะไรกันเนี่ยที่น้องชมพู่วันนั้นนะครับวันนั้นได้อยู่ด้วยกันไหมครับเวลานั้น
ทนายไปตอบได้ไหมคะคือแบบว่า เอาจริงๆต้องถามลุงพลอีกทีว่าลุงพลเข้าใจว่าช่วงเวลาที่น้องหายตัวไปคือช่วงเวลาไหน
ตามถามทนายเนี่ยครับว่าจนถึงเนี่ยสืบพยานเสร็จแล้วเนี่ยทนาย พยานหลักฐานเนี่ยทนายในในความคิดของทนายเพียงพอที่จะลงโทษ
คือคืออย่างนี้ครับผมไม่ผม ไม่ควรที่จะตอบว่าอย่างนั้นนะครับพี่เพราะว่ามันเป็นดุลพินิจของศาลเอาเป็นว่าผมตอบว่าพยานที่สืบมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานหลักฐานพยานวัตถุนะครับพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ผมเชื่อมั่น นะครับผมขออนุญาตตอบแบบนี้นะครับพี่ ครับ
ทีนี้นะคะเกิดว่าผลพิพากษาออกมาในวันที่ยี่สิบเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าผลพิพากษาออกมาเป็นลบ เราจะดำเนินการยังไงต่อไปและถ้าเป็นบวกเราจะทำยังไง
ครับ เอ่อคือมันเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งเรามองว่าพยานหลักฐานเนี่ย เรา เราคิดว่านำสืบในในส่วนนะนำสืบเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่ดีนะครับหากแม้ว่าออกมาเป็นลบ เราก็ต้องอุทธรณ์ไปยังศาลสูงตามกระบวนการปกตินะครับ
แต่ถ้าเป็นบวก
ก็เป็นเรื่องปกติอันนั้นต้องไปถามทางจำเลยนะครับถ้าเป็นบวกของมาใช่ไหมครับจำเลยก็ต้องใช้สิทธิอุทธรณ์นะครับ
ถามคุณพ่อบ้างค่ะความรู้สึกหัวอกของคนเป็นพ่อค่ะวันนี้เลื่อนแล้ว ในใจคิดยังไง
ก็นอนเสียใจนิดนึงเสียใจนิดนึง ก็รอ
เพราะว่าพ่อรอคอยวันนี้มานาน เมื่อกี้ตอนที่เข้าไปในห้องได้เจอเขาคุณลุงฝั่งนู้นเขาได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
คุย
มีมองมีสบตาอะไรกันไหมคะ
ก็ ปกตินะครับ
หากเป็นไปได้ ถ้าน้องชมพู่อยู่มีอายุอยู่ตอนนี้ก็คือ ขึ้นปหนึ่งแล้วเนาะเอ้ยมใช่ไหม หกปี พ่ออยากบอกอะไรน้องไหมคะ
น้อง ก็มีความสุข น้องเป็นเด็กดี
ยังคิดถึง มีไหมที่แบบบางครั้งไปเที่ยวหรือไปจุดไหนหรือไปทำอะไรแล้ว ที่ชมพู่เคยไปด้วย แล้วเรารู้สึกยังไง
คิดถึงตลอดเวลา
แม่ล่ะคะ ความรู้สึกหากชมพู่รับรู้อยู่หรืออยู่ตรงจุดไหน แล้วรับรู้เหตุการณ์วันนี้ได้
หากชมพู่อยู่คงไม่มีเหตุการณ์วันนี้
หากวิญญาณเขารับรู้
อืมหากวิญญาณเขารับรู้นะ ก็อยากจะบอกลูกว่าเอ่อ ให้ลูกเป็นเด็ก เหมือนเดิมอ่ะ เขาควรจะมีความสุข
ท่านท่านทนายครับมีข้อหา
จริงๆแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกเราอบอุ่นมาก
คุณแม่น้องก็
ในส่วนของของข้อหาเจตนาฆ่าและพยานหลักฐานที่เราสืบมา ทนายก็คาดว่าสามารถที่ไปได้ถึงนะ ในเรื่องของเจตนาฆ่าข้อหา
ที่ที่นำสืบมาทั้งหมดนะครับ ถือว่าพยานหลักฐาน ก็นำสืบไปตามที่โจทก์ต้องการนะครับแล้วก็นำสืบมาได้ดีนะครับ
ถ้าทนายเฉพาะทนายให้เปอร์เซ็นต์ทนายให้เปอร์เซ็นต์
คงไม่ได้นะไม่กล้าคาดได้ขออนุญาตนะครับแต่บอกว่านำสืบมาได้ดีตามที่โจทก์ฟ้อง สืบได้ดี คืออย่างนี้ครับไม่ใช่ว่า คือเราอะมองว่าคดีไหนไม่มีประจักษ์พยาน คำว่าประจักษ์พยานใช่เป็นพยานหลักฐานสำคัญถ้ามีคลิปวิดีโอฮะผมพูดถึงจำเลยทั่วไปถ้ามีคลิปวิดีโอใช่ไหมครับมันก็ไม่ต้องสืบใช่ไหมครับรับสารภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่เพียงว่า แม้ว่าไม่มีประจักษ์พยานในคดี ไม่ใช่ว่าจะไม่ลงโทษจำเลยได้ใช่ไหมครับ การกระทำทุกอย่าง มันมีแรงจูงใจทั้งหมด เพียงแต่แรงจูงใจเนี่ยมันอยู่ภายในจิตใจไม่ใช่จะโฆษณาให้คนอื่นทั่วไปเห็นใช่ไหมครับพี่ สอง ทั่วไปนะครับคดีทั่วไป อาชญากรรมเนี่ยจะทิ้งร่องรอยเสมอ อันนี้คือหลักการสำคัญนะครับ ฝากอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องสุนัขนะครับ โดยหลักแล้วเนี่ย สุนัขอ่ะ ไม่เคยทิ้งคนนะครับ มีแต่คนต่างหากที่ทิ้งสุนัขครับพี่ อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ คือการที่สุนัข จะพาเด็กไปเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้ถ้าคนเคยเลี้ยงสุนัขนะครับ สุนัขนี่เขาจะรักเจ้าของมาก โดยหลักนะครับ สุนัขเนี่ยเขาเขาจะมีความรับรู้ใกล้เคียงกับสื่อสารใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับมนุษย์ถึงนำมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเขาจะผูกพันกับเจ้าของมากนะครับ เป็นไปไม่ได้ ที่จะทิ้งคนมีแต่คนนะที่ทิ้งสุนัข
ทนายครับมันมีทนายความอีกฝั่งหนึ่งนะเขาพยายามยกข้อต่อสู้มาว่าน้องเนี่ยเดินตามหมาขึ้นไปเขาบอกว่ามันมีนักเชี่ยวชาญผู้วิเคราะห์มายืนยันมาสนับสนุนเป็นพยานทางฝั่งเรามีพยานผู้เชี่ยวชาญที่ยืนยันไหมครับว่าเด็กไม่สามารถเดินไปเองได้แล้วก็เด็กไม่สามารถตามหมาขึ้นไปเองได้
ขออนุญาตเท่าเท่าที่ตอบได้นะครับก็คงไม่ไม่ลงรายละเอียด
ครับเท่าที่ตอบได้ ครับ
ในขณะสืบพยานนะครับก็มีพยานผู้เชี่ยวชาญทั้งสองฝั่งนะครับ
อืม
แม้กระทั่งทางโจทก์นะครับนำสืบทางนักโภชนาการ เด็กกินข้าวแค่นี้นะครับพลังงานแค่นี้นะครับตัวเล็กแค่นี้นะครับจะสามารถเดินจากจุดบ้านไปถึงจุดนั้นได้ยังไงนะครับในขณะที่ทางเดินเขาก็ต้องขึ้นไปดูด้วยว่าลักษณะการเดินมันระยะห่างมันเท่าไหร่ความไกลมันเท่าไหร่ทางแคบเท่าไหร่มันเป็นที่รกไหมใช่ไหมครับไม่ทราบไหมครับเด็กเด็กนะครับใช่ไหมครับก็นำสืบกันทางนั้นก็นำสืบแล้วมา คือจริงๆแล้วทางนี้ก็นำสืบว่า เด็กอ่ะเป็นไปไม่ได้นะครับโดยหลักเนี่ยเด็กอ่ะ เด็กทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กน้องชมพู่นะทุกคนกลัวที่มืดหมดนะครับ
เป็นการแถลงข่าวของนาย วิชัยเจริญเมธากุลทนายความตัวแทน
เด็กสามสี่ขวบให้แปดขวบเก้าขวบสิบขวบก็ยังกลัวที่มืด
นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์บัญชาคุณพ่อและก็คุณแม่ของน้องชมพู่เมื่อสักครู่ประเด็นเรื่องของการแถลงข่าวนั้นทนายก็ยืนยันว่าในส่วนของการต่อสู้ในชั้นศาลของฝั่งจำเลยก็มีสิทธิ์ที่จะให้การในชั้นศาลว่ามีการแถลงข่าวในปมต่างๆได้นะคะซึ่งวันนี้ทนายความบอกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็มองว่าเป็นดุลพินิจของศาลวันนี้ศาลได้
ใช่ไหมครับ บ้านน้องชมพู่เนี่ยจะเป็นที่โล่งนะครับ มองฝั่งนี้จะเป็นที่โล่งแต่ถ้าเดินขึ้นเขาเนี่ยมันเป็นป่ารก ใช่ไหมครับ มันไม่มีเหตุด้วยว่าจะเป็นที่เด็กไม่ไป ใช่ไหมครับ เด็กเขาอาจจะไม่ได้นึกคิดหรอกว่าจะไปหรือไม่ไปแต่สัญชาตญาณของเด็กอายุแค่นั้น เขาไม่ขึ้นอยู่แล้วก็เหมือนเราครับอันนี้หลัก หลักพื้นฐานทั่วไปนะครับหลักความจริง
เลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมแต่ก็คาดว่าครั้งหน้าเนี่ยกระบวนการของศาลน่าจะแล้วเสร็จส่วนผลจะออกมาอย่างไรเป็นลบหรือเป็นบวกทางทนายความบอกว่าก็พร้อมที่จะต่อสู้ตามกระบวนการนะคะ
ทนายคะอย่างฝั่งลุงพลเองเขาพยายามจะบอกว่าเขารู้สึกตกเป็นแพะในคดีแล้วก็เมื่อวานทนายฝั่งลุงพลเขาบอกว่า ตั้งคำถามในเรื่องของการ ค้นหาพยานหลักฐานของตำรวจเช่นวันที่ไป
ส่วนทางด้านของนางสาวิตรีนายอนามัยวงศ์บัญชาคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ค้นรถไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันจะกลายเป็นข้อต่อสู้ของฝั่ง
วันนี้ ตามณีร้องไห้เพราะว่าสามปีที่ต่อสู้กระบวนการยุติธรรมยอมรับว่าใช้ความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกัน
คือข้อต่อสู้เนี่ยทางจำเลยเขาก็สู้มามาทุกประเด็นเลยนะครับ การค้นไม่ชอบ ใช่ไหมครับ ตอนสืบพยานเนี่ยเขาก็ค้านประเด็นค้านประเด็นนี้นะครับ
ส่วนที่ทางด้านของป้าแตนบอกว่าที่การแถลงข่าวของตัวเองใส่ร้ายป้ายสีคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าเรื่องนี้มี
แต่ก็ทางโจทก์ก็สืบได้ปกติก็มีการขออนุญาตกัน นะครับ พูดอีกนิดหนึ่งในขณะค้นก็มี
เท่านั้นนะคะที่ทราบขณะเดียวกันก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องของ
สื่ออยู่ด้วย บางช่อง นะครับ
ดี เอ็น เอ ที่ทนายความบอกว่าไม่มี
ขออนุญาต
ดี เอ็น เอ ของลุงพลอยู่ในเสื้อผ้าของเด็ก
พูดได้นิดหน่อยนะพี่นะ ก็มีอยู่ใช่ไหมครับ
วันนี้คุณแม่สาวิตรีบอกว่ามาเก็บสิ่งของ
ถ้าคนไม่ชอบยังไง ก็ว่ากันมา แม้กระทั่ง
ข่าว จะแถลงข่าวเพื่อที่จะ
การค้นไม่ชอบ
ลักษณะเหมือนกับให้กำลังใจลูกความแต่ส่วนตัวก็มองว่า
โดยหลักกฎหมายก็ไปว่ากัน ก็ไปว่ากันอีกต่างหากส่วนหนึ่ง
คดีนี้มีตำรวจมีทหารต้องมีคนร้ายอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดมุกดาหารค่ะสิริวัลวรรณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ถ้าพยานหลักฐานมันใช่ ใช่ไหมครับมันไม่ได้ยึดติดผูกมัดกัน จะไม่ชอบ คนไม่ชอบก็รับผิดไปเจ้าหน้าที่ แต่ต้องชัดนะว่าเขาไม่ชอบไม่ชอบยังไงใช่ไหมครับ คือคดีนี้มันมีการระมัดระวังของเจ้าหน้าที่เขาทำงานด้วยความระมัดระวังละเอียดรอบคอบสูงอยู่แล้วนะครับ บางประเด็นก็ว่าทำไมช้า ก็ช้าเอาชัวร์ ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าช้าแล้วทำแบบ คือมันไม่ได้ครับ ทำแบบโลกๆไม่ได้ ช้าเพราะอะไรมันมีกระบวนการของมันอยู่ ตรวจสอบโน่นตรวจสอบนี่ส่งตรวจสอบเพราะอะไรใช่ไหมครับอย่างที่เรารู้กันนะครับก็อย่างที่บอก ไม่ใช่คดีนั้นนะไม่คดีไหนก็แล้วแต่ที่ไม่มีประจักษ์พยานน่ะ ไม่ใช่ว่าจะลงโทษไม่ได้อันนี้หลักทั่วไปนะครับ พฤติการประกอบการกระทำเนี่ย สำคัญ นะครับพฤติการประกอบการกระทำของคนนั้นๆนะครับสำคัญสำคัญมากส่วนหนึ่งแล้วก็พยานแวดล้อมที่ใกล้ชิดในขณะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในช่วงนั้นๆก็สำคัญ
ในวันนี้ มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนคนอื่นไหม มีไหม
ก็เมื่อวานนะคะคดีเกี่ยวกับ ประชาชนที่เขาคอยลุ้นผลการตัดสินนะคะ มีความแบบหลายคนก็ผิดหวังหลายคนก็เหมือนประณามกระบวนการยุติธรรมบ้างเราก็เห็นผ่านผ่านข้อความคอมเมนต์จากข่าวต่างๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแม่เชื่อว่า เหตุผลที่ศาลเลื่อน นะ ท่านก็มีเหตุผลที่สมควรไม่มีไม่มีคนในกระบวนการยุติธรรมคดีไหนที่อยากจะ ได้รับคำครหา เลื่อนตามความจำเป็นจริงๆ
โอเคค่ะโอเคเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อยู่อ่ะ